สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมเอาวิธีก๋านทำหมูกรอบตี้ง่ายที่สุดในสามโลกมาฝากนะเจ้า แม่ต้อมเกยทำคลิปไว้แล้ว บางคนอาจจะยังบ่เกยหันนะเจ้า แม่ต้อมมาทำหื้อดูแหมรอบนึ่งเจ้า เลือกซื้อสามจั๊นบริเวณราวนมนะเจ้า เฮาจะได้สามจั๊นตี้เนื้อนักแต่มันน้อย ล้างขยำเกลือหื้อสะอาดนะเจ้า หลังจากนั้นก็เอามาบั้งเป๋นแนวยาวอย่างอี้ บั้งหื้อลึกเถิงจั๊นเนื้อก็ปอแล้วนะเจ้า เฮาบั้งเพื่อหื้อมันง่ายต่อก๋านหั่นนะเจ้า บั้งเสร็จแล้วก็เอามาทาเกลือหื้อทั่วเลยเจ้า สำหรับใผตี้ฮู้สึกว่าแม่ต้อมทำคลิปจ๊า อยากจะดูแบบเร็วๆ นะเจ้า กดเร่งความเร็วคลิปได้เลยเจ้า กดตรงรูปฟันเฟืองมุมบนด้านขวาของวิดีโอนะเจ้า แล้วก็เลือกความเร็วคลิปเป๋น 1.5 หรือว่า 2 เต้าได้เลยเจ้า เอาด้านหนังหมูลงไปแจ้น้ำส้มสายชูไว้ประมาณ 15 นาทีเจ้า พอแจ้ครบ 15 นาทีแล้ว ก็เอาหมูสามจั๊นขึ้นมาผึ่งไว้หื้อแห้งเจ้า สำหรับใผตี้บ่มีเวลารอเนาะ หื้อใจ๊กระดาษทิชชู่ซับหื้อแห้งไปเลยก็ได้เจ้า พอสามจั๊นแห้งดีแล้วนะเจ้า เฮาจะเอามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้อทอดไร้น้ำมันตี้แม่ต้อมใจ๊เนี่ย ยี่ห้อ Ultima Cosa นะเจ้า ขนาด 8 ลิตร ใหญ่ขนาดเลย แม่ต้อมเกยใจ๊หม้อเนี่ยทอดป๋าทับทิมทั้งตั๋วเลยนะเจ้า ทอดได้สบายๆ เลย เปิ้นมีหื้อเลือกสองขนาด มีขนาด 8 ลิตรกับ 5 ลิตร ของแม่ต้อมนี่ 8 ลิตรนะเจ้า แล้วก็มีหื้อเลือกสามสี มีสีดำเหมือนในคลิปนี้ แล้วก็มีสีขาวกับสีแดงนะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะแปะพิกัดร้านไว้หื้อตี้ใต้คลิป ใผสนใจ๋ใค่ได้ไว้ใจ๊ ก็ตวยไปกดซื้อกั๋นได้นะเจ้า อบรอบแรก เฮาจะเอาด้านหนังหมูขึ้นนะเจ้า ใจ๊ไฟ 80 องศา อบ 60 นาที อบรอบนี้จะเป๋นก๋านอบเพื่อไล่ความชื้นของสามจั๊นออกนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็จะใจ๊ไฟอ่อนๆ แต่ว่าอบเมินๆ เจ้า ในหม้อทอดแล้วก็ตะแกรงรองหม้อเนี่ย มันจะมีเคลือบกั๋นติดนะเจ้า ของกิ๋นหรือว่าอาหารเนี่ย มันจะบ่ติดหม้อ ล้างทำความสะอาดง่ายขนาดเลยเจ้า อบรอบแรกครบเวลาแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาออกมากลับด้าน แล้วก็อบต่อได้เลย เฮาบ่ต้องพักหื้อหายฮ้อนก็ได้เจ้า อบรอบตี้สองเนี่ย เฮาจะใจ๊ไฟ 200 องศา ใจ๊เวลาอบ 20 นาทีเจ้า ครบ 20 นาทีแล้วนะเจ้า เฮาจะเอาออกมากลับด้าน เอาหนังหมูขึ้นมาเจ้า ถ้าใผจะกิ๋นเลยก็หื้อกลับด้าน แล้วก็อบต่อรอบสุดท้ายได้เลยนะเจ้า บ่ต้องรอหื้อหายฮ้อน อบต่อไปได้เลย แต่ถ้าใผตี้ยังบ่กิ๋นเตื้อนะเจ้า จะเก็บไว้กิ๋นทีหลัง ก็หื้อเอาออกจากหม้อทอดไว้นะเจ้า แล้วก็รอหื้อมันหายฮ้อน ก็เก็บใส่กล่อง แล้วก็เก็บแจ้ตู้เย็นไว้เจ้า แม่ต้อมจะรออบรอบสุดท้ายต๋อนตี้น้องแฝดปิ๊กลุกโฮงเฮียนมาแล้วนะเจ้า ห้ามละไว้หื้อมันฮ้อนระอุอยู่ในเครื่องนะเจ้า เพราะว่าหนังหมูมันจะแข็งกระด้าง พอเฮาเอามาอบรอบสุดท้ายเนี่ย หนังหมูมันจะบ่ฟู แล้วมันก็จะบ่กรอบเจ้า ชิ้นนี้แม่ต้อมจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้กิ๋นมื้ออื่นนะเจ้า เพราะว่ามันนักเกิน เดี๋ยวจะกิ๋นบ่เสี้ยง อบรอบสุดท้ายเนี่ย เอาด้านหนังขึ้นนะเจ้า ใจ๊ไฟ 200 องศา ใจ๊เวลาอบประมาณ 15 ถึง 20 นาที ก็หื้อเฮาเปิดดูเป๋นระยะระยะนะเจ้า ต๋อนนี้ผ่านไป 8 นาที แม่ต้อมขอเปิดดูแหมหน่อยนึ่ง เนี่ย จริงๆ มันได้แล้วนะเจ้า แม่ต้อมขออบต่อจ๋นครบ 10 นาที แล้วก็ก้อยเอาออกมาหั่นเจ้า ระยะเวลาในก๋านอบของหม้อทอดแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ย อาจจะบ่เต้ากั๋นนะเจ้า หื้อใจ๊วิธีสังเกตดูหมูกรอบแหมกำนึ่งเจ้า เวลาหั่นก็จะหั่นต๋ามฮอยตี้เฮาบั้งไว้นะเจ้า มันจะหั่นง่าย แล้วก็หมูกรอบจะบ่เละตวยเจ้า หนังหมูฟูกรอบน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า เนี่ย เนื้อในก็นุ่มฉ่ำ บ่แห้งบ่แข็ง จะกิ๋นกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ลำเหมือนกั๋นนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมกิ๋นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้า ดอก น่ากิ๋นสุดๆ ไปเลยนะเจ้า มีหมูกรอบแล้วนะเจ้า ทำก๋วยจั๊บกิ๋นกั๋นดีกว่า แม่ต้อมเกยทำคลิปแจกสูตรก๋วยจั๊บน้ำข้นไว้นะเจ้า แม่ต้อมจะแปะลิงก์ไว้หื้อตี้ใต้คลิปเนาะ ก็กดเข้าไปดูสูตรแล้วก็วิธีก๋านทำได้เลย นอกจากหมูกรอบเนี่ย แม่ต้อมก็ยังทำคลิปเมนูหมูๆ ไว้แหมเยอะแยะเลย อย่างอันนี้ก็เป๋นคลิปข้าวขาหมูนะเจ้า สูตรนี้เป๋นสูตรตี้ทำขายได้จริง หรือว่าจะเป๋นข้าวหมูแดงสูตรเด็ด เป๋นสูตรตี้ทุกคนเอาไปทำแล้วก็ปิ๊กมาคอมเมนต์บอกแม่ต้อมว่าลำแต๊ๆ นะเจ้า แม่ต้อม แม่ต้อมแปะลิงก์ไว้หื้อแล้วนะเจ้า ตวยไปดูกั๋นได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณตี้ติดต๋ามดูกั๋นมาจ๋นจบคลิปนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า